ขึนสู่เวทีไฟมีออนสองหน้าขาา้าจะอลับแสงบนเวทีสองแจงแสงสองละองสีลัศมีแผ้วพราวทอแสงบรนลไหลภายในใจตันเตืนออกมายืนนอกว่าเธอ ตาใสตาเนื้อลำแยบปอยยิมย้มใส่พีชายอขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการฟังผลงานเช้าคณะก่อนสิดบเนื้เลือเสียงบอดีอภัยบางอาภัยนาะ บ่แจววาดบ่ให้อภัยค่าพก่คนฟังเด้อพอฟังให้มันสอดแจงสิหูบอลละเบานาะ้เข้มหรือจะเอาผู้ฟังมักจังคอยตีชมไว้จาละไหนแต่เพียงนี้ดีบ่ดีให้คอยเบ้ จะเลิมขึ้นผู้สุขนพี่น้องเอ๊สิบนิ้วย้งวันทานนเปียบแล้วคือยาหอมแฟนมาล่อมจนแ่นอังเป็นแฟนรอคอยฟังคำพูนในมือนี ในท่านจีเขาใส่ก่อนโตของฉันมีนม้ำวาแววตาโตของผมเองมีนม้ำวาวิละพงโตของผมมีนม้ำวาวิละพุนโตของผมเองก็มีน้ำอยู่แล้ววิละใช่น้องสองคนต้องเอี่ยมหลังกานองกดพอครับพวกลูกเขกาไหวครับพอขาไหวครับพอ,ใใพอความสุขจุ่มก่ลูก่อทุกคนพอจ้ามือนีลูกๆมาทำเบิ้งอาการอีแม่จะพอ โอ้ยอาการของแม่เจ้าชากเป็นจังไดลูกหลาพนะ่อหน้าอุกน้าอังนอนมือคืนนี่ก็จมเก็บหัวปวดทองสามมือดีสี่มือไข่บ่มี่ใดสวงเศร้าหมอหวานหมอ,อยาทางไหนว่าดีพอกระพาไปรักษาเบิดกระป๋องสวงบ่งเศร้าชากเถื่อเฮ้ยพ่อจ้าว่าจะให้ไอ้ขอดไปหาหมอหาหมหาหมถ้าได้มารักษาอีแม,ม่หัน่ะม่รักสาเศร้าไอแม่ไปบอกควาเฮ้ยเฮ้ยัอหยังหมอเว้ยคนหมากินน้ำอุ่นได้แล้วเจ้าหัน เฮ้ยเอ็มครับตั้งแต่มึงเขาแยกจากกันไปไปหาหมอไดหมอมาบ่อละผมไปหาหมอได้ดเหรอครับไปคอร์สได้หมอมาแล้วแม่อครับไปคอร์สว้าวไดหมออย่างมาวะผมไปได้หมอแค้นมากครับไปคอร์สโอ้ยหมอแค้นนาดเพิ่อนกับหมอคือกันบ่แม่นบ่อยโอ้ยเนาะไปพ่อครับไปจังไงก่อนผมไปหาหมอมาใส่แม่พ่อถ้าหมอผู้ดี้ได้มาเบิองอาการดีแม่ละก็อีแม่รอดจากเสียพ่อเด้อ เลาตกลุกขึ้นมาเดื่อเดิรเรื่อยเลยเดื่อเดิรเรื่อยเลยพ่อเป็นตาดีอยู่ทางไหนขอดฝ้าผากขึ้นมาหาแม่ไม่ใช่ไหมได้หมออย่างไม่ไอขวดหมอลัมซิงโอ้ยน้องกลอะไรเนาะเอามาอย่างหมอรัมซิงมาฟอนปัวเสียงจดจ่หมอนรัมซิงอะนนะฮะอ่ะเศร้าเนี่ยไอ้ขอดยังเงินจีจ้างหมอรัมกับบอมีเงินจีตัวอีแม่กับบอมีมันเหมือนตัวดีเงินนี่ยังกันเนี่ยอันนี้พ้นห้ค่าดนามันแมนโบเวลแมนจ่าไอ เงินของแววกระเบิดแล้วจะพอแมนเราจะพอเงินของกันนิกาบุผาไอวลาพรอนกระเบิดเราเดียพอเรื่องนง้นบททองภากกันเป็นห่วงลูกหลานทั้นอนนคิดนอนอ่านมาหลายมือเลยเฮายังมีหน้าอยู่หาสิบไวพอว่าสิแบ็ขายจักไรพอได้เงินรักษาแม่พวกเจ้าสิลูกหลานลูกๆทุกคนอาจจะเห็นดีน้ำพอบ่ถ้าพ่อว่าจังสั้นพ่อเห็นดีน้ำอยู่กับพอดีน้อยู่ทุกคนเห็นดีน้ำพออยู่ว่าแม่ ไม่ยังนครเป็นยังอีพอดมีจอะไรก่อน้าเขามีอยู่หาอะไรคอดหาอะไรจะชิบหายจากอะไรพอจขายจกหาอะไรเพราะใเงินหลักษาเมียมึงสียคอัโอ้ขายคนเทต์อะดีแล้วดีแล้วมันรักษาเสียงจะพ้อพเราเรียกเจ้าเจ้าก็ให้ความอบอุ่นตัวทีมอตเด่นเนาะเอาตีน ไ่หาอะไรขายแม่เบิรลตเราหาอะไรหรขายเบิรตเาซขายเบิ์มึงซใส่เห็ดกินเด้อดพ่อไปทวงอสวรรค์นรับพออย่าไปฟังข้อมืขอดพ่อหรือรับพอขายเบิร์เลสิพ่ไม่ยังเห็ดกินเลยตอนนี้ไอ้ขอดเราติดการพนันงอมแงมวัางแรกในพวกผมเห็นกับตาเลยว่าเราวปันสลออครับพอไม่ได้ใช่ใช่เฮ้ยเจร้าเอวสะพ้อไม่ให็นู่ขายนาถกไเศ้าเอกใส่เจ้าเอกย่างเสียขอสุกมึงอ้าวล่ะเศ้าทุกคนอะฟังพอเดี๋ยวพ ให้คอยนไปหาหมอหวานหมอ,อย่ามารักษาแม่เจ้าครับทางในพอดีไปหามาเบิดเลยเด้อส่วนพ่อกับพ่อกับพลกับชัยสิออกไปแทกทีไ้ทีหน้าเพื่อเสียเทียมใครห้เพื่อนส่วนกอลิแวแวตาบุพภากรณีกาวลาพรให้พวกเจ้าทั้งเบินนักคอยดูแลแม่เจ้าเด้อลูกนะครับดี๋ยวพ่อสิออกไปหากลุ่มที่ดีซะก,ก่อนครับพ่อให้พวกเจ้าตามคนพ่อไปด้ลูกครับพ่อโอ้น่องกูลายๆคนีจบผิดกูขักเนาะ พระเอกพล้ำไปไปหากินน้ำขิงคุนเจ้าหนึ่งไปห,หาลักส่งหางเครื่องทั้งใดมาไซวุน่นในเมือนี้ก่อนสิจ่าเหี้ยมขอน้อมปะนองบอนขมาต่อสิบนิ้วเหยี้ยมขมาขอกราบขอบคุณแฟนทุกท่านที่ยังตั้งดอกต่อให้ เดินทางมาขาอ่อนเปียเแม่ล่าเมื่อยก็ยอมอดย้อนอยากให้แตนฟังมวนสุคนสมเงินจางเดินทางมาหลายบานแม่อดนอนมาหลายวันใจยังตั้งอยากลำสูผู้ฟังเอ้ยไปลำใส เท่าก็อยากมีมูอยากเป็นพี่และน้องขอกินข้าวดอกหวัมพาอยากเป็นหลานของแม่ป้าย่ำไปมาหาแม่อยากขอเป็นลูกสายแม่้ามาล้ำเทือนาพอได้ไปพักเ้าคิดเห็นเด็กคิดเห็นแฟนเคยว้า อย่าลืมกันโนโ้หงยำแฟนเบาใจโสดสึ้งในศาสตร์มีลูกบ่ลืมสิขอเก็บปละเล็กไว้ในใจเท้าเจอบบ